คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากมี Robux ใช้แบบฟรีๆผมขอแนะนำแอปนี้เลยครับ Gamingo สำหรับแอป Gamingo นะครับก็จะเป็นแอปหาตี้เล่นเกมที่มีเหล่าเกมเมอร์มากกว่า ห้า ล้านคนนะครับและที่บอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถมี Robux ใช้ได้แบบฟรีๆเพียงเพราะแค่คุณเนี่ยเข้ามาทำภารกิจรายวันนะครับดูคลิปสั้นๆในแอป Gamingo คุณก็จะได้รับเพชรนะครับซึ่งก็สามารถเก็บได้สูงสุดวันละหกสิบเพชรพอมีเพชรถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคุณก็สามารถนำไปแลก Robux ได้หนึ่งร้อย Robux นะครับหรือจะเก็บสะสมให้ครบเก้าร้อยหกสิบเพชรแล้วแลกเป็นแปดร้อยหนึ่ง Robux ทีเดียวก็ได้นะครับและสำหรับใครนะครับที่กลัวว่าจะทำกิจกรรมนี้ไม่ทันก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยเขาจะจัดระยะยาวนั่นเองเพราะงั้นก็สามารถทำได้เรื่อยๆเลยนะครับและสำหรับคนเหงาที่กำลังอยากมีตี้เล่นเกมนะครับก็สามารถใช้โหมดจับคู่แบบเร็วได้นะเพียงแค่กดเข้าไปแล้วเลือกเกมที่เราจะหาตี้นะครับจากนั้นก็จะเจอห้องแล้วก็สามารถพูดคุยด้วยเสียงได้เลยนะครับอันนี้ปกติเล่น Blox Fruits ปะครับเนี่ย
เล่นครับ
น้องๆแบบชอบชอบดูแบบ YouTube ไหมฮะแบบคนเล่น Blox Fruits อะไรเงี้ย
เคย ติดตามพี่อยู่
ใช่หรอน้องดูพี่หรอ
ดู
และนอกจากนี้นะครับภายในตัวแอปของ Gamingo ก็จะมีโหมดเร่งความเร็วเกมด้วยนะครับเพียงแค่เลือกเกมและกดเร่งความเร็วเกมเนี่ยตัวแอปเนี่ยก็จะช่วยล้างไฟล์ขยะนะครับออกจากมือถือของเราแล้วก็ช่วยปิดแอปที่ทำงานเบื้องหลังนะครับมันก็จะช่วยทำให้เกมเราเนี่ยลื่นขึ้นนั่นเองสำหรับวิธีดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ไปใน Google Play ได้เลยนะครับว่า Gamingo หรือจะกดลิงก์ที่ผมเนี่ยได้ใส่เอาไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับและถ้าหากว่าแอปนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหาตี้เล่นเกมหรือหา Robux ใช้แบบฟรีๆนะครับก็อย่าลืมไปให้ห้าดาวสำหรับแอป Gamingo ด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาล่า Dragon Talon นะครับหรือว่าหมัดมังกร V สอง นั่นเองตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้เหนื่อยมากๆนะครับเพราะงั้นนะครับใครที่มือว่างเนี่ยฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปเลยครับ
Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map kinglegacy Blox Fruits และ map ต่างๆ อีกมากมาย แถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อ และสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop
เริ่มคลิปมานะครับก็มีดาบโยรุกับ mastery คูณสองเลยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยได้เติมดาบโยรุไว้เพราะว่าจริงๆคลิปเนี่ยมันควรจะเป็นคลิปล่าสามดาบโซโลนะครับแต่ก็คือดาบสามดาบโซโลเนี่ยมันหาค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการทำค่อนข้างที่จะนานเลยผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการล่า Dragon Talon แทนนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราก็ต้องมาฟาร์มอยู่ที่เกาะแรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับ quest แรกก็ต้องจัดการกับพวก bandit นะครับทั้งหมดห้าตัวจะรับเงินรางวัลสามร้อยห้าสิบเบลีครับกับสามร้อย อี เอ็กซ์ พี หลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการฟาร์มอยู่ที่เกาะแรกจนมี stat ประมาณนึงนะครับผมก็ได้มารัดเวลต่อที่เกาะสุดท้ายนะครับโดยที่ผมเนี่ยก็ได้ให้กรมาช่วยรัดเวลนะไม่งั้นเนี่ยมันคงจะนานนะครับและที่ผมเลือกที่จะรัดเวลก็เพราะว่าผมเนี่ยต้องการที่จะไปโลกที่สองโดยเร็วนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นก็เลยต้องมารัดเวลนะและหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการฟาร์มที่เกาะสุดท้ายจนมีเลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับก็ได้กลับมาฟาร์มต่อที่เกาะมารีนฟอร์ดนั่นเองมารับ quest Vice Admiral นะครับหรือว่าเป็นบอสทหารเรือนะครับในตอนนี้นะครับ Dark Blade ของผมเนี่ยก็ได้มี skill จนครบแล้วนะฮะแต่ก็ยังคงตายให้แก่บอสตัวนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าเลเวลของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเท่ากับมันเลยและเลือดเนี่ยก็น้อยมากๆเลยนะครับเพียงแค่สามร้อยสามสิบเองนะลืมบอกไปนะครับถ้าในคลิปนี้ผมพากย์แปลกๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมพากย์ตอนตีสี่นะครับก็คืออัดคลิปนี้เสร็จก็พากย์ต่อเลยนะครับเพราะงั้นเสียงอาจจะดูแปลกๆแล้วก็อาจจะดูเหนื่อยๆนะครับและหลังจากที่จัดการกับบอสได้นะครับก็ได้มาฟาร์มพวกผู้บังคับบัญชาการหัวหน้าต่อเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาอังกฤษเรียกอะไรแต่ว่าภาษาไทยมันแปลมาอย่างนี้นะครับจัดการทั้งหมดแปดตัวนะครับผมจะได้รับเงินรางวัลเท่าไรลืมละอ่านไม่ทันช่างมันละกันนะครับรับอีกรอบหนึ่งก็คือพวกชิปเพตตี้นั่นแหละนะครับได้รับเงินรางวัล หกพัน ครับกับ สองแส สนสองหมื่นห้าพัน อี เอ็กซ์ พี ฟาร์มวนไปครับบนเกาะนี้จนถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ไปฟาร์มต่อบนท้องฟ้านั่นเองและหลังจากมีเลเวลที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับก็ได้มาบนท้องฟ้านะแล้วก็มารับ quest แรกนะครับบนท้องฟ้าเนี่ยก็คือ Sky Bandit นะครับต้องจัดการทั้งหมดเจ็ดตัวจะรับเงินรางวัล เจ็ดพัน กับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน อี เอ็กซ์ พี ครับผมเหมือนเดิมครับบนเกาะนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับฟาร์มวนไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าชั้นนี้นะครับจะมีตัวขาย accessory ด้วยนะครับ accessory ชิ้นนั้นก็คือวงแหวนของ God Enel นั่นเองนะครับจะเป็นที่มันจะเป็นเหมือนกองอ่ะมันจะอยู่รอบหลังของ God Enel นะครับประมาณนั้นเลยวิธีการซื้อนะครับหรือว่าเงื่อนไขในการซื้อเนี่ยคุณแค่ต้องมี stat ของหมัดสองร้อยกับเงิน ห้าแสน เบลีครับในการซื้อแค่นี้ก็ซื้อได้ละ เอ็น พี ซี ตัวนั้นก็จะชื่อว่าโยชินะครับก็สามารถหาได้บนชั้นนี้เลยมันจะอยู่ข้างบนนะครับซึ่งในตอนนี้ผมไม่ได้พาขึ้นไปดูนะผมก็ลืมเหมือนกันเอาละสำหรับเกาะชั้นนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมจะมี accessory กับ quest ที่เราต้องทำวนไปครับไม่มีอะไรมากเมื่อผมมีเลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับก็ได้ก่อนนะครับใช้ผลประตูแล้วก็เปิดประตูพาผมมายังเกาะหิมะนะครับเพื่อที่จะมาเรียนรู้ ability กับคุณลุงเลลี่ตรงนี้เลยนะครับผมที่ผมเรียนรู้ไปก็จะมีสามอย่างครับ Aura Air Jump แล้วก็ Flash Step นั่นเองนะครับหลังจากซื้อ ability เสร็จนะครับสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็ไม่ใช่อะไรไกลเลยนะครับเดากันได้ง่ายๆเลยก็คือการกลับมาฟาร์มนั่นเองครับผมตรงชั้นนี้ก็น่าจะฟาร์มถึงเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับถึงจะเปลี่ยนไปฟาร์มพวก Dark Master ได้นะโอเคฟาร์มต่อไปครับไม่มีอะไรมากในตอนนี้นะครับผมก็ได้มีเลเวลที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับก็สามารถมารับ quest Dark Master ได้แล้วนะจริงๆรับได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะครับซึ่งก็ต้องจัดการกับพวก Dark Master ทั้งหมดแปดตัวครับจะรับเงินรางวัล เจ็ดพันห้าร้อย กับ สี่แสนห้าหมื่น อี เอ็กซ์ พี ครับผมเอาละมาเริ่มฟาร์มกันต่อเลยซึ่งมอนบนชั้นนี้นะครับก็จะเป็นมอนที่มันถือกระบองด้วยนะถ้าจะไม่ผิดจะเป็นกระบองที่มันขายอยู่บนเกาะบากี้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าการตีเนี่ยการฟันเนี่ยใช่เลยนะครับเอาละสำหรับบนเกาะนี้ก็เหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรมากเป็นการฟาร์มวนไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบนะแล้วก็สามารถเปลี่ยนไปที่เกาะคุกได้นะครับโอเคไปเจอกันที่เกาะคุกกันต่อเลยสำหรับ quest แรกบนเกาะคุกนะครับก็ต้องจัดการกับพวก prisoner ทั้งหมดแปดตัวนะครับผมจะรับเงินรางวัล เจ็ดพัน กับ ห้าแสนห้าหมื่น อี เอ็กซ์ พี ครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นพวกอ่าคนที่มันติดอยู่ในคุกเนี่ยเขาเรียกอะไรวะนักโทษเออเขาเรียกนักโทษนะครับก็ต้องจัดการฟาร์มวนไปเรื่อยๆซึ่งบนเกาะนี้จะมีที่ให้ฟาร์มเยอะมากครับทั้งมอนสองฝั่งแล้วก็บอสทั้งสามตัวนะครับบอกเลยเกาะนี้มีที่ให้ฟาร์มเยอะจัดๆเลยไม่รู้นะครับว่าทำไมมันถึงเยอะกว่าเกาะอื่นแต่ว่าก็ดีแล้วนะครับเพราะบนเกาะนี้นะครับมีบอสถึงสองตัวเลยนะครับที่มันสามารถ drop ของได้ตัวแรกจะเป็น Warden นะครับถ้าจะไม่ผิดหรือเปล่าวะมันชื่อชิป Warden เออมันชื่อชิป Warden นะครับมันจะ drop เป็นในเรื่องของดาบ Warden ครับส่วนโดฟามิงโกนะครับชื่อสวอนนะครับ drop เป็นในเรื่องของ Pink Coat นะครับผมก็คือผ้าคลุมของมันเองนั่นแหละหลังจากฟาร์มมาได้ระยะหนึ่งนะครับก็ไม่ได้ระยะหนึ่งหรอกนานพอสมควรเลยนะครับนานจนกรเนี่ยไปนอนแล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ต้องมาฟาร์มต่อเองตอนนี้มีเลเวลอยู่ที่สี่ร้อยนะครับผมสามารถทำยูรู วี สอง ได้นะจริงๆทำได้ตั้งแต่สามร้อยห้าสิบแล้วครับแต่ว่าฟาร์มเพลินไปหน่อยแล้วลืมนะครับว่ามันสามารถทำ วี สอง ได้เพราะงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเพราะไหนเราก็สามารถเปลี่ยนเกาะไปที่เกาะใต้ทะเลได้แล้วนะครับเพราะงั้นก่อนจะไปก็ เดี๋ยวเรามาทำโยรุ วี สอง กันเลยสำหรับโยรุ วี สอง นะครับทำไม่ยากทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเพราะงั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่แบบมันเสร็จเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าไหนๆมันก็แบบกลัวคลิปจะสั้นเกินไปนะครับเพราะงั้นภาคต่ออีกหน่อยจะเป็นอะไรไปก็มาที่เกาะมิดเดิลทาวน์นะครับแล้วก็เข้าบ้านที่มันแบบเหมือนหลังคาเขียวๆนะเพื่อที่จะมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะครับที่มันจะมีโยรุอยู่ด้านหลังนะครับผมก็คุยไปให้เรียบร้อยเสร็จแล้วมันก็จะให้เราไปต่อที่เกาะหิมะนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะหิมะกันเลยละกันหลังจากมาที่เกาะหิมะได้แล้วนะครับก็ให้มาคุยกับบ้านหมาตรงนี้นะฮะถ้าจะไม่ผิดน่าจะต้องกดสอง สองนะครับแล้วก็เป็นอันแรกนั่นเองนะครับผมจากนั้นก็กดไปเรื่อยๆเลยนะครับกดไปที่มันบอกเลยก็จะเสร็จสิ้นนะครับสำหรับตรงนี้ต่อไปนะครับเราก็ต้องไปหาจดหมายนั่นเองแน่นอนครับว่ามันคือจดหมายรักแน่นอนครับผม เรามาตามหาจดหมายรักกันนะครับใช่ป่าวะเดี๋ยวแม่งมั่วโดนด่าอีกโอเคตรงนี้นะครับประตูสามารถปาดได้ก็ปาดเข้ามาแล้วก็มาเก็บจดหมายนะครับผมนี่ไงจดหมายรักมันเขียนบอกข้างบนเลยนะครับหลังจากที่คุยกับจดหมายรักฉบับแรกเสร็จนะครับก็ให้เราเนี่ยมาเก็บจดหมายฉบับที่สองบนเกาะท้องฟ้านะครับขึ้นมาก็จะอยู่ข้างตัว set spawn เลยนะสามารถใช้ skill ดาบหรือว่าใช้ skill ผลปีศาจเนี่ยเปิดเข้ามาได้เลยนะครับผมหลังจากได้ฉบับที่สองเสร็จแล้วนะครับก็ให้มาที่เกาะมารินฟอร์ดเดินมาด้านหลังเกาะนะครับจะเจอกับประตูลับนะมันก็จะเป็นสีที่แตกต่างจากอันอื่นเลยนะครับก็สามารถเอาดาบหรือว่าเอา skill ผลเนี่ยเปิดเข้ามาได้เลยนะครับเมื่อเข้ามาได้แล้วก็จะเจอ puzzle นะครับจริงๆก็ไม่เชิงว่า puzzle หรอกมันคือเขาวงกตซะมากกว่านะครับก็ให้เราเนี่ยใช้ skill แล้วก็ปาดเข้ามาได้เลยครับผมก็จะเจอตรงนี้นะครับเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายจากนั้นนะครับเมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วคุยครบสามฉบับแล้วนะครับให้เรากลับไปที่มิดเดิลทาวน์ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมในบ้านหลังคาสีเขียวนะครับเราก็จะได้รับโยรุ วี สอง นั่นเองลืมบอกไปนะครับในตอนนี้นะฮะบ้านของผมเนี่ยมันมีจิ้งหรีดร้องนะครับเพราะงั้นถ้าเสียงจี๊ดๆเนี่ยไม่ต้องสนใจมันนะครับถือว่าเป็นเสียงของธรรมชาติแล้วกันนะครับใครที่รำคาญเนี่ยผมขออภัยด้วยนะครับผมก็รำคาญเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันยังไงโอเคจากนั้นนะครับผมก็ได้ลงมาฟาร์มใต้ทะเลต่อไปนะครับและหลังจากนี้จะเป็นการลากยาวจนถึงเลเวลเจ็ดร้อยเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะโผล่อีกทีนึงที่โลกสองเลยนะครับผมสำหรับเกาะนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับจะมีที่ฟาร์มอยู่ สองสาม จุดนะครับผมจุดแรกก็จะเป็น Fishman Warrior ครับจุดที่สองเป็น Fishman Commando และจุดสุดท้ายจะเป็นบอสนะครับชื่อว่า Fishman Lord ก็จะ drop เป็นในเรื่องของ trident ด้วยนะครับเป็นอาวุธที่มันถืออยู่นั่นแหละและเสียงจิ้งหรีดโคตรดังเลยเอาเป็นว่าเราไปเจอกันโลกสองเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้ต้องฟาร์มตรงนี้ถึงเวลอะไรนี่เนี่ยคนงานก่อสร้าง
ฮะ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า
ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยัง
เนี่ย ผู้บ่าวกรรมกรนะพี่รู้จักไหม
<laughs> ลืมบอกไปนะครับในครั้งนี้ก็เปลี่ยนจากกรก็เป็นเน่แทนนะครับมารับกรรมช่วยผมฟาร์มนะโอเคเดี๋ยวเราก็ต้องมาอยู่ในเกมนี้ยาวๆครับเดี๋ยวมาตีพวกไรเดอร์
เอ้ย
เน่เน่ช่วยพี่ฟาร์มหน่อยทำเสียงทำเสียงตอนตี
อ่ะ
<laughs> น่าเกลียดแล้วเนี่ยเสียงตอนตีอ่ะ
ไอ้เหี้ยตอนผมตีอะ damage มันเป็นห้าห้าเลยพี่ไม่เกี่ยวพี่สี่โต๊ดสองห่อใส่ไข่
<laughs> อันนี้คือ <laughs> มันกด off อันนี้
อัน
กด off อ่ะมันจะเป็น้ลูกกลมๆมัน
โอ ยอันนั้นอ่ะพี่ ฝันดีนะครับพี่ฝันดี
มันจะเป็นลูกกลมๆแสงๆอู้เวลเจ็ดร้อยแปดอยู่เลยถ้าไปโลกสามมันต้องใช้เวลเท่าไหร่หนึ่งพันห้าปะ
อ่ะ นะพันห้าพี่ว่าไงน้องเสนอพี่ก็สนองครับ
พันห้า เอ้ยน่าเกลียด คิดว่าวันนี้ได้นอนกี่โมงนี่
อะ
คิดว่าวันนี้ได้นอนกี่โมง
นอนนอนพร้อมแฟนครับครับพร้อมแฟนครับ
ในแฟน
พัดลมอ่ะสายหน้าไปมาอ่ะพี่
<laughs> ตบตบตบหน้าสายตอนนี้นะครับผมเล่นเป็นในเรื่องของสายผลนะครับเพราะว่าดาบนี่มันมันรู้สึกว่ามันฟาร์มคู่กับผลยากนะสำหรับโลกสองนะครับเพราะงั้นเล่นผลดีกว่า skill มันเยอะกว่า
ใช่
ถ้าเล่นผลเนี่ย skill มันจะเยอะครับแต่พอเล่นดาบมัน skill มันมีแค่สองอันนะมันก็เลยทำให้เราฟาร์มยากเพราะงั้นเล่นผลดีสุดนะครับสำหรับคนที่จะใช้ดาบฟาร์มก็ก็แล้วแต่
เอาพี่อัดเลยผมนึกว่าพี่ยังไม่อัด
อ่านแล้วอ่านตั้งนานแล้วอ่านตั้งแต่นี้ละ
โอ้
อ่านตั้งแต่นี่ทำเสียงนั้นละ
ย คนน่าเกลียดแล้วถ้าพี่ตัดลงก็เขาจะตบตูดพี่
ได้พี่จะตัดลงหมดที่จริงผมมีผลแสงนะครับแต่ว่าคิดว่าผลแสงน่าจะไม่ดีเท่าผลน้ำแข็งเปล่าวะแต่ผลแสงบินได้เพราะงั้นผมจะรับประทานมันเข้าไปแล้วกันนะครับอื
เออเออ เจ็ด
มอร่อยอุ้ยแซ่บๆเลยเนี่ย
น้องหิ่งน้องหิ่งห้อย
อืมโอ้เบาเบาเบามาก
แล้วผมบอกแล้วเป็นไงปรับใหม่ปรับใหม่โคตรหล่อเท่กว่าเดิม
เบามากเลย
แรงพี่เชื่อผม
เบาผลแสงเบาจังเลยมันจะเป็นลูกกลมๆแสง
เหมือนพี่อ่ะ เออไม่เข้าเลยผมใหญ่กว่าพี่อ่ะเออ
ๆมามาเริ่มต่อเริ่มต่อ
มันไม่ยอมเกิดวะ
ปึ้ง
มอนหายไปไหนละมองไม่เห็นวะไม่ได้เปิดฮาคิ
เนี่ยที่มันตายไปหรือเปล่าเออพี่ยังไม่ได้เปิดทางคีย์เลยนี่หว่า
ยังยัง
อืม
นี่ได้พี่จะฟังใหม่ชีวิตต้องให้มอนตีตูดดีนะ
แต่ว่าพี่เอ้ยมันตีได้นี่หว่าโอเคเพราะงั้นก็น่าจะฟาร์มได้อยู่ ทางคีย์พี่กระโปกมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ไป
แว่นแว่นไม่ชัดไงตาภาพมัว
ต้องใช้แว่นอะไรเอ่ยไม่ไม่ไม่พูดเขาไม่จ่ายนี่
เอาดาบจิ้มมันพี่โอ้ย
เอ้ ยได้ skill ใหม่ละ
ไม่เข้าแล้ว
กระจกยาตะ
เจ็ด นะกระจก
กระจกเออ
แล้วมันกระเด็นมาหาผมพี่
เนี่ย damage มันรู้สึกมันเบาเว้ย
เจ็ดเจ็ดเจ็ด <laughs>
มันรู้สึก damage เบากว่าผลน้ำแข็งอีกผลน้ำแข็งมันรู้สึก
โคตรเบาเลย
damage แรงนะ
ไม่ใช่คนดูหากับที่เดียว ตรงนี้ฟาร์มยากนะพี่
อือ
ผมว่า
อ่า โอเคเนี่ยตัดไปอีกทีนึงตอนเวลพันห้าร้อย
มายิงไปเลย มันฟาร์มโคตรช้าเลยอ่ะดูดิแปะแปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววนไปเรื่อยๆตรงนี้ก็เจ็ดร้อยยี่สิบห้าใช่ปะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวฟาร์มถึงเวลเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าเอ้ยตายแน่เลย
เออบิน
บุกแห้ง โอ
ความเหี่ย้ว
เจ็ดร้อยสี่สิบสาม
เออเจอเจอค่อยห้อยเลยเจอเด็กกุยอุ้ยเลย
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย
ที่นูเปอร์อยู่บนหอคอย
น้องเนสเล่อยู่ในป่ากล้วย
คอยแท็กช่วยเหลือจากกากอย ในเกียร์จับบีพีแขวนไว้ฝากด้วย
บนว่องเกาะสุดหล่อพร้อมหาสุดหล่อ
อะไรอยากเป็นผู้บ่าวกรรมกรก็ไม่บอก
เหนื่อยเป็นผู้บ่าวกรรมกรบอก
พี่ว่าพอ
พอแล้วเนี่ยตีบอสได้เจ็ดร้อยห้าสิบบอสเกิดยังอ่ะ เกิดแล้วแหละ
ถ้ามันเกิดเร็วขนาดนั้นล่ะ
อ้าวเราเข้าเซิร์ฟนี้มาก็เกือบยี่สิบนาทีแล้วนะ
เกิดเร็วขนาดนั้น
เกิดยังวะไม่เกิดเหรอ
ถ้าเกิดว่าพี่เฮ้ยเกิด
เออว่ะมันอยู่ไกลไงเมืองมันเห็น
เออตาปูด
render ระดับเลโก้ไอ้นาง
ได้
<laughs> การ render ระดับเลโก้
ผมเปิดตลาดภาพหนึ่งอ่ะ เปิดรางวัลเนี่ย
พี่เปิดภาพสุดนะเนี่ยมันยัง render แบบช้ามากเลยอะ render ระดับเลโก้เอาดิ
คือเดี๋ยวนี้
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
เอ้ยเป็นไงเป็นไง
มันจะเท่เลยมันจะเท่เลย
มีเป้ามีเป้า
นี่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 ตายแล้วนี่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 
ไปละ
กลับไปฟาร์มต่อกลับไปนั่งห้อยต่อถึงเวลเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าจะได้ไปฟาร์มสบายละเพราะฝั่งนู้นมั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 นเกิดเยอะใช่ไหมล่ะมันก็เลยฟาร์มง่าย
เออ ง่าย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 เอ้าเอ้าพี่
ฮะ
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องฟาร์มหมัดอีกเนี่ยแต่ว่ายังไม่มีคนช่วยลงดันเลยเนี่ยช่วยพี่ลงดันหน่อยไม่ก็กิฟมากิฟมีกิฟมี
มันลงง่ายแล้วพี่
ไปเดี๋ยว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 ไปไปไปนี่คนเดียวแบกพี่ไหวไหมล่ะ
ไม่มี ถ้าผมเป็นเผ่ามนุษย์แต่มันไหวอะมันก็น่าจะไหว
สองตาสองตาใช่ป่ะมันใช้พันห้าหรือพันสองวะ หรือว่าพันหนึ่งพันห้าแหละ
เออเป็นเดอะดอก
<laughs> Open the door เปิดเดี๋ยวนี้นะ
เออพี่พี่พี่พิมพ์ดิพี่
Open the door
<laughs> ก็ จะเขียนมันไม่ยอมแอร์กันวะพวกเนี้ย
Open the door เอ้ยมาแล้วไอ้นางห้าตามา
เออ ไป
เราจะยืนโง่ๆนะครับลงไปห้าตานะครับมามาเดี๋ยวพี่ซอยเดี๋ยวพี่ซอย
ก่อนมันจะเปลี่ยนผล
นี่จึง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  ไม่โดนเลยปอบ เอ้ยโดน ลากลากหัวลากหัว มามา นี่ ไอ้พี่พี่เก่งนะเนี่ยเล่นไปพี่จะเข้าไปข้างในละ
เบื่อ เกิด
อ้าวทำไมเขาไม่ช่วยกันอ่ะโอ้อูงานเออ
โอ้งานเสียง
เอออูงาน
ไม่ออก
ไปไปกันต่อเลยเดี๋ยวพี่ยืนรอก่อนแรกดีแหละไม่ไปหรอก
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนอะเรือ
จักวะนู่นอยู่ฝั่งนู่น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 
แกแกโดนไล่ออก
เอาละป้าเดี๋ยวเรายืนรอจนจบนะจนได้ครบห้าอันเลยแล้วกันขี้เกียจ <laughs> โอเคหลังจากนั่งรอมาเป็นเวลาเกือบสิบนาทีครับดันก็จบสักทีเพราะเมื่อกี้ก่อนหลุดนะเดี๋ยวเรามาซื้อกันเลยนะครับอันแรกใช้ห้าร้อย fragment นะครับโอ้เปลี่ยนมาเป็นธนูแล้วนะครับยิงออกไปทั้งหมดสามทางนะฮะบอกเลยเท่มากแต่ว่าผมเนี่ยมาเกิดหน้าเกาะนี่เถอะนะครับนี่เกิดไหนนี่
ไอ้หมวก หน้าเกาะเลยพี่ไอ้นั่นไง้เกาะอยู่นะ
โอ ชิบหายละโอเคเดี๋ยวเรารอให้กรมารับแล้วกันนะครับครับตอนนี้ก็ลงทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับซึ่ง
โอ้
skill ผมได้มาแค่ไม่กี่ skill เองนะครับได้มาแค่สอง skill คือ skill แรกกับ skill บินนะครับเพราะว่ามันแบบมัน up ค่อนข้างเยอะแพงเลยตอนแรกผมนึกว่าใช้แค่ประมาณ สองสามพัน ก็ใช้ได้ละแต่ว่าจริงๆไม่โอ้โหแพงมากครับโอเคเราก็เลยลงแค่ห้าตานะครับแล้วก็เหลือเงินม่วงมาเพื่อที่จะซื้อหมัดของซาโบตรงนี้นะครับซึ่งหมัดของซาโบก็โดน rework มาด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะแต่ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละเพราะมัน rework มาตั้งแต่อัปเดต สิบเจ็ดจุดสาม ใช่ปะถ้าจะไม่ผิดใช่ปะวันนี้ใช่แหละไออัปเดตอัปเดตผลเสือเออนั่นแหละนะครับตั้งแต่ผลเสือเข้ามาก็อัปเดตเลยก็ประมาณนี้ครับสำหรับการซื้อหมัดแล้วก็ลงดันนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องฟาร์มต่อไปให้
ใช่ใช่ประมาณนั้น
mastery นี่ครบสี่ร้อยนะครับแล้วก็ต้องไปโลกสามด้วยนะผมคิดว่าก่อนจะถึงโลกสามก็น่าจะได้ครบเลยแหละเพราะว่าผมมีไม้คูณสองนะครับเดี๋ยวเรามาฟาร์มต่อครับผมจะให้เน่ช่วยฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะฮะชึบชึบเออเนี่ยแล้วบอสตัวนั้นเกิดปะลองไปดูหน่อย นี่นี่
น่าจะเกิดละมั้งบ่ายพี่
นี่ แต่พอเราตีนานแล้วนะครับบอสมันน่าจะเกิดแหละเดี๋ยวให้เน่ไปดูนะซึ่งหมัดอันนี้นะครับมันใช้
ดู
mastery ทั้งหมดสามร้อยนะครับจริงๆได้ mastery ครบสามร้อยก็ฟาร์มต่ออีกร้อยหนึ่งก็ครบละ นะฮะเพราะว่า
เกิดนะพี่เกิดนะ
โอเคงั้นพี่เอาชุดนี้เสร็จเดี๋ยวไปตีเดี๋ยวเอา skill แรกก่อนเดี๋ยวเราไปจัดการกับ diamond กันต่อครับ ซึ่งการบินของผมสามารถโยกย้ายได้นะครับเพราะงั้นตึงมากเลยอ่ะนี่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 
เออเออต่อลืม
ต่อยโซดโซด
เอ้ย เอ้ยผมได้ดาบ
โอเคพี่ไม่ได้พี่ไม่เคยได้ดาบของอันนี้เลยโอ้คราวนี้เก้า
<laughs>
mastery ครับเราก็จะได้ skill แรกแล้วนะเป็น skill การต่อย Dragon Rush นะครับ
มันมันปรับใหม่ใช่ไหม skill set
มันปรับทุก skill เลย
หรือมัน เย้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวเรามาฟาร์มกันต่อนะครับซึ่งตอนนี้ผมเลเวลที่เก้าร้อยเก้าแล้วนะครับซึ่งต้องฟาร์มกับพวกมารินกับตันนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวฟาร์มกันต่อเลยตอนนี้มันสามารถตีผมเข้านะครับเพราะว่า
เออโคตรเร็วอะ
มันมีฮาคินะฮะแล้วมันก็เจาะโลเกียเข้าได้แรงมากเลยอ่ะเออผมก็ต้องมาอัพเลือดด้วยนะครับตอนนี้ โอเคหมัดของเราก็มีสอง skill นะครับ Dragon Rush กับ Dragon Flame นะครับหรือว่า Dragon Flame นั่นแหละครับตอนนี้นะฮะก็เลเวลอยู่ที่เก้าร้อยยี่สิบหกแล้วนะครับจริงๆก็เก้าร้อยยี่สิบห้าก็ตีบอสแล้วนะเราเปลี่ยนฝั่งนะครับมาฟาร์มฝั่งเดิมเพราะว่าฝั่งนู้นมอนนะครับมันใช้ฮาคิได้แล้วแบบนี่ก็ฟาร์มยากผมก็ฟาร์มยากครับก็เลยมาตีพวกหัวโล้นฝั่งนี้นะครับเลเวลแปดร้อยยี่สิบห้าใช่ป่าวะจะไม่ผิดน่าน่าจะใช่โอเคป่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตรงนี้กันต่อครับตีฟูจิโทระกันนะฮะก่อนที่เราจะเปลี่ยนเกาะหรือเปล่าวะถ้าจะเปลี่ยนเกาะก็น่าจะประมาณเก้าร้อยห้าสิบนั่นแหละนะครับถึงจะเปลี่ยนเกาะได้
ใช่ใช่ใช่
มาเราใช้ผลแสงก่อนเลย
ผมตีแรงว่ะพี่
ทำ damage ไว้ก่อน
พี่ต้องทำ damage อ่ะ
ใช่ทำ damage
ผมเคาะโคตรแรงอะ
นี่นี่ อยากได้ดาบมันอะเออเออเราไม่เคยทำคลิปหาดาบมันเลยว่ะ
มีรัง แกคนตาบอด
ดาบมันหายากอยู่นะ
น่าสนใจอะ
นี่จะไม่ทำหรอกขี้เกียจ
มาผมตีนะ
อึดอึดอึบโอเคค่าเรียบร้อยละได้
น่าเกลียด อืม
meteor มานะครับ
อืม
Meteorite
ได้เหมือนกันวะ
ตรงนี้ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราฟาร์มไปจนถึงเลเวล เก้าร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเกาะกันต่อเลยตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มแป๊บนึงนะครับแล้วโค้ดก็ใกล้จะหมดละเหลือแค่สี่สิบนาทีครับเดี๋ยวก็ให้เน่เติมให้นั่นแหละนะฮะวันนี้น่าจะอยู่ยาวๆเลยเน่เน่พี่เจอผลเกิดเน่ ผล spider ผล spider เกิดนี่นี่มันเกิดตรงนี้พอดีเลย
อ๋อ มัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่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 ถ่ายรูปไว้
ถ่ายรูปทำไม
อัดคลิปตอนนี้ได้มั้ย
ถ่ายถ่ายทำไม
คลิปไงว่า <laughs> ไม่เกี่ยว
<laughs>
ปกคลิปไง
อันนี้นะครับผมอาจจะกินก็ได้ตอนที่อยู่โลกสามนะครับหรือไม่ก็อาจจะไป trade กับผลพ้านะแต่ก็คงไม่ได้ใช้ผลพ้าแล้วแหละนะครับเพราะว่ามิเน่ช่วยฟาร์มนะผมก็น่าจะใช้ผลแสงยาวๆเพราะมันเป็นโลเกียนะครับแต่ถ้า trade กับผลพ้ามามันน่าจะคุ้มกว่าใช่ปะในตัวเน่มีผลพ้าปะ
ไม่มีอ่ะ
แต่ตัวหลักพี่มีผลพ้าอยู่เยอะเลยมีประมาณ
แล้วถ้าไปเทรด
สามสี่ ผลเลย แต่ว่า
เทรด
ขี้เกียจเข้าอ่ะเออขี้เกียจเข้าไอดีหลักตัวเองขี้เกียจมากเลย เดี๋ยวจะเข้านะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะตอนที่เราได้กลับไปที่คาเฟ่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีการทำอยู่แล้วแหละ
ลูกสามอ่ะ
Dragon Explosion ก็คือการระเบิดของมังกร
ไหนไหนเห็น
ปุ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ตดของมังกรนะ
บาคุโก อันนี้บาคุกังปะเนี่ย
เออโดนแล้ว
นี่ มาเราฟาร์มต่อครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เก้าร้อยสามสิบห้าแล้วนะฮะ
พี่
โอ้แค่สองตัวสองตัว
นี่
มาเดี๋ยวต่อเลยครับยาวๆ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ขอระเบิดหน่อย ขอตดอัดหน้า เอ้
โอ้
ย เอ้ย ไม่ตาย
เป็นผลระเบิดเลยอ่ะมัน skill มัน
ใช่เหมือนหมดระเบิดเลย
skill มันแบบทำไมมันดู <laughs> ดูเหมือนโดน nerf เลย
เมื่อคุณขี้เกียจ เมื่อคุณขี้เกียจทำ skill ใหม่
เออ
วันนี้เติมโค้ดคูณสองให้พี่หน่อยดิ
เดี๋ยวอะ
มันเหลือแค่ยี่สิบสามนาทีแล้วเนี่ย จัดมาดิ
อ่ะอยากได้เงินเหรอเอาพี่ผมผมซื้อผิดพี่ผมซื้อเข้าตัวตัวเอง
อันนี้ต้องฟาร์มถึงเลเวลเท่าไหร่นี่หนึ่งร้อยหนึ่งพัน
ก่อนนี้เหรอ
หนึ่งพันห้าสิบปะ อู้ได้ได้ได้หนึ่งพันหนึ่งชั่วโมงจากน้องเนสเล่
หนึ่งพัน เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ตอนนี้พี่เวลเก้าร้อยเก้าสิบสองละ
อ๋อ นี่ไอ้ถึงหนึ่งพันอ่ะพี่
ไม่ใช่หนึ่งพันห้าสิบหรอ
อู้ตัวตัวดีดว่ะ
ไม่ใช่หนึ่งพันห้าสิบหรอ
หนึ่งพันเลยหนึ่งพันเป๊ะๆเลย
ใช่
หนึ่งพัน
คิโม
เป๊ะๆเดี๋ยว พี่อาจจะทำให้ผมสับสนว่ะ
จริงๆเราไปฟาร์มแวมไพร์ได้นะครับ แต่ว่าแวมไพร์มันอยู่อีกฝั่งนึงอะขี้เกียจไปนะ แล้วก็อยู่ตรงนี้แหละดีละ โอ
ปกติ้เขาก็ฟาร์มตรงนี้กันแหละพี่
ดีดีดี อีกแค่นิดเดียว ตรงนี้เสร็จก็เหลือแค่ห้าร้อยเลเวล
เอ็ดเ
แค่ห้าร้อยเลเวลเลยนะเนี่ย
นะ
ตั้งแค่ห้าร้อยเลเวล
ผมหน่วงว่ะ อ่ามัน
มามามาพี่ฟาร์มคนเดียวได้อยู่ เพราะว่าพี่เป็นโลเกียง พี่เป็นเกียงไกล
โอ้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 มอนจะตี
นี่ไง นี่ไง เปลี่ยนเกาะได้แล้ว บ้านเราเปลี่ยนเกาะนะครับผู้ชมครับหลังจากนั้นนะครับ
อ่ะไปกันเถอะ
ก็ได้มาฟาร์มต่อที่เกาะน้ำแข็งนะครับ รับเป็นในเรื่องของ quest แรก ชื่อ Snow Trooper นะครับ ต้องจัดการทั้งหมด แปด ตัวจะรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ครับ กับ ยี่สิบสองล้านห้าแสน อี เอ็กซ์ พี นั่นเอง จากนี้นะครับผมก็จะฟาร์มแล้วก็ลากยาวไปจนเกาะสุดท้ายเลยนะครับ โอเค แล้วเราไปเจอกันที่เกาะสุดท้ายเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไป เพราะตอนนี้ก็ ยี่สิบ กว่านาทีแล้วครับ ตอนนี้นะฮะ หลังจากที่เราได้ฟาร์มมาสักครู่หนึ่งนะครับ ดาบก็ได้เกิดนะครับ ซึ่งก็เป็นดาบของโซโลนั่นเอง ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นดาบเล่มไหนนะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยช่วยกันหาสักครู่หนึ่ง ผมกับเน่จะลองหาดูนะครับว่าจะเจอไหม ปกติมันจะคล้ายอยู่ที่เกาะอูซบนะครับ แล้วก็เกาะกรีนบิด เกาะซอมบี้ แล้วก็เกาะแรกครับ หรือว่าเกาะเริ่มต้นของโลกที่สองนั่นเองนะครับ จะมีตรงข้างโรงงานใต้ดินนะครับ ของเกาะแรกอ่ะ แล้วก็โคลอสเซียมนั่นเองครับผม ก็ประมาณนี้แหละใช่ปะเนี่ยแต่ก็
ใช่ไม่มีอ่ะพี่ไม่มีตรงเนี้ย
ไม่มีหรอ อุซบปะ
ผมก็ยังไม่ไปยังไม่ไป
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ไปอุซบเองพี่ชายแสง
เออผม <laughs> โคตรอืดเลยตอนเนี้ย
โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับ มันมีเวลาให้หาแค่ สิบห้า นาทีนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทันไหมนะ ถ้าทันก็ถือว่าเป็นของแถมไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมลืมไปว่าหมัดเนี่ย มันต้องสุ่มโบนนะครับ แล้วก็ต้องได้ลูกไฟของมันมา ซึ่งผมลืมไปนะครับ ผมนึกว่ามันเสกบอสนะ ผมคิดว่ามันใช้ไก่ตันทำได้นะครับ ตอนแรกผมลืมผมสลับกันกับเคียวนะครับ ผมจำสลับกัน ก็ถ้าคลิปนี้มันยังไม่ได้หมัดนะครับ เราก็จะลงเป็นในเรื่องของเคียวแทนนะครับ เพราะว่าเรามีโบนเยอะมากสลับไก่ตัน เพราะว่าเรามีไก่ตันเยอะนั่นเองนะครับผม ซึ่งนี้นะครับผมบอกเลยว่าหมัดของเรามันครบเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมก็ได้มาฟาร์มผลนะครับ ตอนนี้ก็ได้สามร้อยสี่สิบเจ็ดละ ส่วนหมัดก็สี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้เลย บอกเลยว่าฟาร์มกันจนตาแตกครับคืนนี้ รู้สึกเหมือนเมื่อก่อนเลยอะ เหมือนที่ที่ทำบักหำฮักนั่นเองนะ อดหลับอดนอนกันเพื่อที่จะทำโยรุบ้างบางทีก็นั่งทำอะไรก็ไม่รู้อะโอเคดึกแล้วถ้าพูดไม่ชัดหรือว่าพูดไม่รู้เรื่องขออภัยนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งเปลี่ยนเหล็กจัดฟันมานะมันก็เลยเจ็บๆนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะมีหรือเปล่ามันจะอยู่ในบ้านเลยใช่ไหมมีมีมีโอเคเจอพอดีครับ
<chuckles> นั่นมันงาน เออจริงนะโอ้ใจหายนึกว่าไม่เจอ
มามากดซื้อเลยครับ ได้สั่งได้ว่ะ
ดาบไม่ดีเลยพี่เอาจริงๆอะสั่ง
ดาบโคตรโสกังอะ <laughs> สีเหลือง
กังสุดละ
เอาละไปเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มกันต่อนะครับที่ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเรา
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะกลับไปที่ไหนนะเพราะว่าผมมาอยู่ที่เกาะอูโซบอะดูดิมันจะไปเกิดที่ไหน
พี่เวลเท่าไหร่อะ
โอ้พี่เกิดเกาะนี้พอดีเลยเพราะงั้นเดี๋ยวพี่กลับไปฟาร์มที่เกาะกะโหลกต่อเลยตอนนี้ก็เลเวลอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ขาด fragment ห้าพันเว้ยแล้วก็ขาดไอ้เขาเรียกว่าที่เอาไว้ทำหมัดอะ
กำลังไป
มันน่าจะหายากพอตัวเลยเพราะว่าแบบ
คืออะไรวะ
มันหายากอะ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับเราก็ถ้าไม่ได้ก็อย่างที่บอกครับเราอาจจะลงเป็นในเรื่องของเคียวไปก่อนนะวันนี้เพราะว่ามันมันแบบมันไม่ได้นะครับมันต้องแบบรออะถึงจะ
ยากยาก
cooldown ครับต้องรอ cooldown ด้วยถึงจะมี bone ก็ต้องรอ cooldown คือเก่าครับ นะเพราะงั้นมันก็เลยยากนะครับในการที่จะหาหมัดนะประมาณนั้นเพราะว่ามันให้คนอื่นช่วยไม่ได้ด้วยแหละใช่ปะเนี่ย
ใช่หาด้วย
เพราะว่าถ้าถ้าจะให้คนอื่นช่วยมันต้องเป็นแบบมันต้องตีเคียวถึงจะให้คนอื่นช่วยได้แต่ถ้าเรามาหาหมัดอ่ะมันต้องใช้ตัวเองนะครับต้องใช้ตัวเองเป็นไม้ขีดไฟ ตอนนี้มันยังตีผมเข้านะ
<chuckles>
โอเค
เออกำลังไปกำลังไปช้า
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ฟาร์มยากนะครับเกาะนี้เพราะว่ามอนมันยังตีผมเข้าแล้วก็ตีแรงมากเลยเดี๋ยวผมให้เนี่ยมาช่วยฟาร์มแล้วกัน ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่โลกสามเลยดีกว่าครับผมจะทำอะไรให้เสร็จสับให้หมดนะเพราะว่ามันมันก็นานจริงๆแหละตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งเกือบจะตีสองนะครับซึ่งพวกผมเนี่ยก็ทำมากันตั้งแต่สามทุ่มนะครับก็นับเอาแล้วกันว่ากี่ชั่วโมงนะนี่ขนาดอยู่โลกสองนะเนี่ย <laughs> เหมือนแบบเหมือนอยู่โลกหนึ่งอีกรอบหนึ่งอะ เหมือนแบบฟาร์มเสร็จเวลเจ็ดร้อยเสร็จปุ๊บโดน rebirth นะครับ rebirth แล้วก็กลับมาฟาร์มใหม่อะครับ มากันแล้วโลกสองเอ้ยโลกสามโอเคมาถึงโลกสามกันแล้วครับคุณผู้ชมครับนะใช้เวลากันโคตรหลายชั่วโมงเลยครับในที่สุดเราก็มาโลกสามกันสักทีซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้อัพไปในเรื่องของ stat นะครับของดาบนั่นเองเพราะว่าเราเปลี่ยนมาใช้ผลพานะครับรู้ว่าดาบนี่โคตรตึงเลยครับดาบนี่โคตรแรงเลยยิ่งเป็นโยรุด้วย ตึงมากเลยเอาไปฟาร์มต่อได้ชิวๆเลยอะบอกเลยป่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อครับซึ่งตอนนี้ผมจะมุ่งหน้าไปที่เดียวเลยครับก็คือเกาะผีสิงนั่นเองครับผมเพราะว่าเราเนี่ยต้องไปฟาร์ม bone นะครับแล้วก็ลองมาสุ่มดูว่าจะได้ไหมมันใช้ทั้งหมด
แหลกว่ะพี่
ครั้งละเท่าไหร่เนี่ยห้าสิบหรอ
ห้าสิบห้าสิบ
มามามาขอได้เหอะแบบสุ่มทีเดียวออกเลยอ่ะโอเคครับมาถึงกันแล้วครับสำหรับเกาะผีสิงนะครับมันจะได้แบบว่ามันจะ drop ไหมพี่ปะ drop แหละต้อง drop แหละถ้าไม่
ดรอปดรอปดรอป
drop นี่คือซึมเลยนะต้องฟาร์มนะถ้าไม่
<chuckles>
drop นี่นั่งซึมนะทำไปเล่นนะมาเดี๋ยวเราลองฟาร์มดูครับจะ drop ไหมเอ่ย ไม่ drop มันไม่ drop อ่ะนี่ ไม่ drop ให้พี่อ่ะ
ไม่ลองตีไปเรื่อยๆดู
เอ้ยลองลองหลายๆตัวดิ
ลองตี
เฮ้ยไม่ drop ไอ้น้องแย่ละแป๊บนึงเฮ้ยทำไมไม่ drop วะชิบหายละชิบหายของจริงเลยเนี่ย เอ้ย drop ไม่ drop มันไม่ drop จริงเนี่ยพี่พี่ไม่ได้โม้ด้วยพี่ไม่ได้พูดเล่นด้วยทรงนี้ไม่พูดเล่นด้วย
ไหนวะ
มันไม่ drop ว่ะทำไงอะ เนี่ย
ไม่ไม่
มันแบบมันมันไม่
ไม่ดับ
drop จริงๆนะเนี่ยพี่ไม่ได้ขี้โม้นะไม่เชื่อเนี่ยเนี่ยเอ้ย drop drop อุ้ย drop แล้วตกใจหมดนึกว่าไม่ drop แต่เมื่อกี้เรายังไม่ได้ Fist of Darkness จากโลกสองเลยนะเนี่ย
เออลืม
เออเสียไปละซึ่งเรามีโอกาสสุ่มทั้งหมดสิบครั้งนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปฟาร์มก่อนนะครับหลังจากฟาร์มไปได้หลายนาทีพอสมควรนะครับในที่สุดเราก็มีครบแล้วนะครับก็คือเราสุ่มได้ทั้งหมดสิบครั้งนะครับแล้วก็ใช้ครั้งละห้าสิบเราก็เลยต้องไปฟาร์มมาห้าร้อยนั่นเองนะครับถือว่าฟาร์มเยอะเอาเรื่องเลยตอนนี้เรามีอยู่ห้าร้อยสิบหกอันนะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าครับว่าจะได้ไหมเอาเหอะถ้าไม่ได้วันนี้ก็คงจะเป็น
เออ
อี พี สองนะครับมาเริ่มเลยกดสุ่มไปครับครั้งแรกอุ้ยเอ้าเอาทีเดียวได้เลยเอ้า
เอ้า
เนี่ยจำตอนเข้าโลกสามที่พี่พูดได้ไหมขอได้เหอะแบบสุ่มทีเดียวออกเลยอ่ะเอ้ยเอ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะพี่อุตส่าห์ไปนั่งทำแบบจริงๆพี่พี่ทำอันนี้ก่อนนะเว้ยเวลาพี่จะทำคลิปอ่ะพี่จะนั่งนั่งทำปกก่อนซึ่งพี่อ่ะได้ทำปกของหมัดไว้เรียบร้อยละหมัดมังกรแต่ว่าพี่รู้สึกแบบ
เออ <laughs>
fail ไงตอนมันคงไม่ได้แล้วมันก็เลยไปนั่งทำปกของเคียวเออไปทำเรียบร้อยละสรุปคือแม่งออกภายในทีเดียวเลยเว้ยแรกเลยเอ้ย
ผมมีอย่างหนึ่งอยากจะบอกพี่
เรายังไม่มีแฟก
แฟกเมน
<laughs> โอเคอย่างน้อยก็ใส่ไว้แล้วนะครับถือว่าวันนี้ภารกิจสำเร็จไปอีกหนึ่งอย่างอย่างน้อยก็ได้อะเออเอาหน่อยอย่างน้อยก็ได้ครับอันนี้ก็คือโล่งใจไปละอย่างหนึ่งจะหมดแล้วไอ้นางอีกแค่สามครั้งอุ้ยมันบอกว่าพี่ได้
อยากจะ <laughs>
accessory golden พี่ได้หมวกนี้มานะนี่อ่าตอนนี้อีกสองครั้งนะครับโอกาสได้มันนี่โอเคครั้งสุดท้ายครับผมมาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไรเอ่ย
มันทับมันทับไหมมันทับ
โอเคมันนี่ครับไปเดี๋ยวเราไปลงดันกันต่อครับห้ารอบเอาดันง่ายๆเลยนะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้พี่ก็สามารถแบบพี่สามารถช่วยเนี่ยลงดันได้ละเออเอาง่ายนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปลงดันให้เสร็จนะครับเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีนึงไปไปกันเลยครับผม
เอ๊ะ
นะครับในที่สุดนะครับเวลานี้ก็มาถึงเวลาที่พวกเราจะได้ไปนอนสักทีจริงๆผมก็ได้ไปไม่ได้ไปนอนหรอกนะครับผมก็ยังคงต้องตัดคลิปนี้ต่อนะครับให้มันเสร็จนะซึ่งตอนนี้นะครับเราสามารถไปซื้อได้แล้วนะครับเพราะเรามีทั้งหมดเงินครบหมดแล้วครับแล้วก็ fragment ก็ครบละเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยตอนนี้บอกเลยว่าเหนื่อยมากครับผมโคตรเหนื่อยอ่ะเพราะงั้นช่วยกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้รหัสก็อยู่ในคลิปนี้แหละนะครับผมไม่แจกในคอมเมนต์หรอกขี้เกียจมานั่งคอมเมนต์นะคนดูชอบประท้วงนะครับแบบพี่มันถึงเวลาเอานี่มันนั่งนั่งไม่ดีเป็นไรอ่ะมันลื่นเหรอเหยียบกล้วยมันลื่นเหรอ
เหลือกล้วยมันเลื่อนพี่
มามาขึ้นมาดีขึ้นมา
โอ้ยขึ้นยากจังวะโอเกม
ให้มือไม้อ่อนหมดเลยมาถึงแล้วนะครับผมขึ้นกันเลยครับมาแล้วอุ้ยเอ้ยเกือบไม่ถึงเอ้ยเอ้ย
<laughs>
เออฉันยังไม่ตาย
อะไรมีคนรู้
อ่ะสวัสดีบักหำเดี๋ยวขอหน่อยแล้วกันนะ โอเคซื้อมาแล้วครับในที่สุด๊ก็ได้มาแล้วครับผม
เอะ
mastery ต้องใช้โคตรเยอะเลยเราไม่ฟาร์มดีกว่า
อะไร มันนี่เทกว่าพี่
มาอะไรนี่หนีดีกว่า เดี๋ยวเรามาลองฟาร์มตรงนี้ดูนะครับนี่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 ต่อยไป ไม่รู้ว่าจะขึ้นเยอะไหมนะเดี๋ยวเราลองดูครับขอสัก skill หนึ่งก็ยังดี โอ้ขึ้นเยอะอยู่ได้แบบโคตรเยอะเลยผมว่าฟาร์มไม่นานนะครับน่าจะได้ skill แรกเดี๋ยวเราเอาแค่ skill แรกพอนะครับเพราะเราก็ขี้เกียจแล้วนะ ดึกแล้วนะ
<chuckles>
เออว้าว
ก็มันมันมัน remake ไว้พี่ rework
รีเมิร์กเหรอ
rework
<laughs> รีเมิร์กเลย
<chuckles> เหมือนเดิมใช่ไหม
บัตรวี สอง ไม่รีหรอกเอ้ยทำไมทำไมอ่ะทำไมหลุดแอร์
เอ้ยเอ้ยพี่ต่อยผมอ่ะ
อ่าอ่าอ่ารับแอร์รับแอร์รับแอร์เดี๋ยวเราฟาร์มให้ครบนะครับ
เอ้ยไม่
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า mastery ตอนนี้ได้ เก้าสิบเจ็ด ละ ได้มา หนึ่งร้อยสอง นะครับ อีกนิดเดียวเท่านั้น ฟาร์มไป
เนี่ย
ไหน
นะผมตีฮะโอ้ยมัน warp ตามด้วยอะหนีไปแล้ว
โอ้มัน warp ได้ด้วยนี่หว่าลืมไปตรงนี้ อันตรายนะนี่
จับอะไร
คิดว่าเก่งขนาดนั้นเลยไม่แค่ซอมบี้ warp ได้เฉยเลย
<chuckles>
มามามาอืมต่อยไปเลย อีกห้า mastery ถ้าเกิดว่าเราทำแบบเมื่อก่อนได้แบบเวลหนึ่งมาโลกสามได้อย่างเงี้ยพี่บอกเลยพวกเราแม่งแบบโคตรชิวอ่ะ
เอ้า <chuckles> แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เออแต่เราทำไม่ได้ละนะครับ
เร็วมาก
อืม
<chuckles>
มาช่างมันนะครับ
ต้องฟาร์มแบบคนปกติอะพี่
อะไรเก่าก็เก่านะครับ
ต้องฟาร์มแบบปก
เราไม่ต้องมานึกถึงอดีตมันหรอกนะครับปล่อยอดีตมันเป็นแค่อดีต
ติ อดีตมันก็คือ
โอเคได้ skill แล้วครับ
มันก็คืออดีต
มาเดี๋ยวเรามาลองใช้ skill เลย ไหนวะ อืม
พี่เย็ดเย็ดเย็ด
อุ้ยเท่โคตรเท่อะพี่ไม่ได้ใช้หมัดนี้มาโคตรนานเลย ตั้งแต่ได้หมัด God กับหมัดไอ้สายฟ้าพี่ก็ไม่ได้มาแตะมันอีกเลยทั้งที่เมื่อก่อนพี่แตะมันบ่อยมาก
ขนทรายพี่ขนทราย
เออ
เอ็มบอร์ดสกิลเอ็กอะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วอ่ะ เออ มันเล่นแบบนั้นไม่ได้แล้ว ตอนนี้มันปรับแล้วก็ nerf แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ โอเคครับในคลิปนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ
อืมครับ
ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ ขอบคุณจริงๆครับผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขอกี่ไลค์ดีนะครับ เพราะงั้นก็ช่วยกดมาเยอะๆเลยนะครับ ส่วนรหัสอยู่ในคลิปครับ หากันเอาเองนะครับผมอาจจะซ่อนไว้หรืออาจจะลืมใส่ก็แล้วแต่ดวงนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันขอให้ฝันดีครับ ใครดูตอนกลางคืนไปละบ๊ายบาย